สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพค่ะ วันนี้ เข้าสู่ช่วงฤดูว่าวแล้วนะคะฤดูว่าวแล้ว ต้นเดือนมกรานะคะ ฝนทางภาคใต้ก็เริ่มหยุดกันแล้วนะคะ เราก็ลงมือทำว่าวกันค่ะ แต่ปีนี้พ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนก็ไม่มีเวลาที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวงานว่าวนะคะ ไม่ว่างานว่าวที่ไหนนะคะ ปีนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ ปีนี้น่าจะไม่ได้ดูคลิป การแข่งขันว่าวจากเรานะคะ เราก็มีโปรแกรมนะคะทำว่าวขายค่ะทุกคน ทำว่าวขายพี่ลีก็ได้ ตากไม้ไผ่เตรียมทำว่าวขายนะคะ ปีนี้กะว่าจะทำขายสักร้อยตัวค่ะ <laughs> ช่วงการทำว่าวนี่ก็จะทำอยู่ที่ประมาณเดือนมกรากุมภามีนานะคะ ทุกคน สามเดือนเนาะเราจะขายว่าวกันอยู่ประมาณสามเดือนนะคะ มกรากุมภามีนา ตอนนี้นะคะ ก็พี่หลีก็ทำได้ประมาณ ห้าตัวแล้วนะคะ ที่จะทำขาย ตอนนี้ก็เน้นว่าวนกนะคะ มีว่าวนกว่าวจุฬา ว่าวนกว่าวจุฬานะคะ อาจจะมีว่าวควายบ้างตัวเล็ก ก็ว่าวนกนะคะ เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ ราคาสามร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ต้องมาที่ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อยนะคะ
ตามเลย
ไปตามลำดับนะคะ ทุกคนเนาะเป็นไม่ได้ว่าวแข่งนะคะ เป็นว่าวที่ทำให้ขึ้นง่ายนะคะสำหรับน้องๆหนูๆเอาไปเล่นได้นะคะเพราะ พ่อแม่อะอยากจะซื้อไปให้ลูกเล่น แต่บอกก่อนนะคะ เราไม่ส่งนะคะ เราไม่ส่ง เราจะขายที่หน้าปากซอยบ้านเรานะคะ หน้าปากซอยก็คือถนนเส้นเพชรเกษมขาออกกรุงเทพนะคะ จากหาดใหญ่ไปกรุงเทพนะคะ ทุกคนเส้นไปพัทลุงนะ อ่าจะขายที่หน้าปากซอยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ซอยบ้านเรานะคะ อยู่ตรงข้ามวัด คงคาเลียบนะคะ ถนนเส้นใหญ่ไปกรุงเทพเลยนะคะ ทุกคนจากหาดใหญ่
ไม่กล้าเมานี่
เออเราก็จะแขวนโชว์ไว้ตัวสองตัว แล้วก็ จะแขวนไว้ที่บ้านแล้วก็ให้เข้ามาเอาในซอยนะคะ ประมาณสองร้อยเมตรนะคะ ใครสนใจบอกก่อนไม่ส่งนะคะ ขายแค่ในจังหวัดสงขลาแล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาเท่านั้นนะคะ ไม่ส่งนะคะ เน้นย้ำเลยว่าไม่ส่ง เพราะไม่มีเวลานะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ เพิ่งคลอดลูกนะคะเพิ่งคลอดลูกแล้วก็ อ่ะไม่มีเวลานะคะ ทุกคนเนาะไม่มีเวลาทำอะไรเลย นอกจากว่าพี่ลีจะนั่งทำว่าวขายก็
โทรมาก่อนก็ได้ลงนะ
เอ่อโทรมาได้นะคะ
โทรมาก่อนนะ
ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หกห้าหกหนึ่งหกสามห้าห้าเก้านะคะศูนย์หกห้าหกหนึ่งหกสามห้าห้าเก้าโทรมาเบอร์นี้นะคะ เป็นเบอร์พี่ลีโดยตรงนะคะ ถ้าใครจะซื้อนะคะ ทุกคนเนาะ ใครจะซื้อก็แวะเข้ามาได้ เราจะขายเฉพาะคนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ไม่ขายต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนไม่ส่งนะคะ อ่ะให้เข้าใจด้วยนะคะ ว่าเราไม่มีเวลาจริงๆ แล้วก็มันส่งยากยุ่งยากพี่หลีเขาก็ไม่มีเวลาส่งดิฉันก็เลี้ยงลูกนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังเป็นคลิปนิดหน่อยนะคะ สั้นๆค่ะ เดี๋ยววันไหนติดกระดาษแล้วจะถ่ายให้ดูตอนนี้ไม้ไผ่แล้วก็ตากเรียบร้อยแล้วนะคะก็เสร็จประมาณนี้ กระดาษก็ซื้อมาแล้วนะคะ กระดาษก็ซื้อมาเยอะเลย เดี๋ยวเราติดกันเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ อยู่ในจังหวัดสงขลานะคะ เราอยู่จังหวัดสงขลานะคะตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ ก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่รับชมเป็นการทำคลิปขายว่าวนะคะ ช่วงฤดูว่าวช่วงนี้นะคะ
ผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ
ใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้นะคะพ่อลูกอ่อนค่ะ หาค่านมลูกค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทักมานะคะ ทุกคนเริ่มขายวันที่สิบเลยค่ะ เดี๋ยวจะติดกระดาษแล้วก็จะเริ่มขายประมาณวันที่สิบนะคะ ส่วนพี่ๆน้องๆอ่าเพื่อนๆนะคะยูทูบเบอร์ที่เราติดตามกันอยู่นะคะ ขอฝากนิดนึงเนาะช่วงนี้ดิฉันก็ไม่มีเวลานะคะ อาจจะตามทุกคนไม่ทุกคลิปเนาะอาจจะไปแวะเวียนเยี่ยมหาบ้าง แต่ไม่ได้ตามทุกคลิปนะคะ คิดว่าทุกคนคงเข้าใจแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ